ลอบยิงตูดเรานะฮะ โอ้โห ตูดนี่แบบปากหนามเลยทีเดียวนะฮะ สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าในช่วงของ ค้างเลย <laughs> หันเร็วไปหน่อยค้างเลยทีเดียวนะ อ่ะมินิเกมกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้พบกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุ้ย ตัวอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ ไปแล้วนะฮะอ่ะโอเคนะฮะสำหรับวันนี้เรายังคงอยู่ในบรรยากาศของ Halloween เพราะอะไรนะฮะ <laughs> วันที่อัดนะก็คือ <laughs> นะยังไม่เลยเทศกาลวัน Halloween เนาะแต่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะใกล้หมดเทศกาลเต็มทีแล้วนะฮะสำหรับ Hypixel เนาะอ่ะดังนั้นแล้วเนี่ยคือพอดีก็เพิ่งเห็นนะฮะว่ามันมีเกมสำหรับ Halloween โดยเฉพาะอยู่ดังนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาเล่นเกมนี้กันว่ามันคือเกมอะไรนะก็คือ collect more candy than any other player before the time runs out ก็คือเก็บ candy ให้ได้มากที่สุดที่จะเป็นไปได้นั่นเองนาจาอีอีนะฮะ คือมันก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับตอนคริสต์มาสนะฮะที่มันมาเป็นกล่องของขวัญอะไรอย่างงี้เนาะ อ๋อ อัน อัน อันนี้ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ อันนี้เรียกว่า อ๋อ โอเค อันนี้เรียกว่าเป็นเอ่อ candy นะฮะ อ่ะ ก็ถ้าเป็นช่วงของคริสต์มาสก็จะเป็นธีมกล่องของขวัญนะฮะ ก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะฮะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น special event นะฮะ ที่ไม่ได้มาบ่อยอะไรอย่างงี้นะฮะ มันก็มาบ่อยอยู่นะ หมายถึงว่ามาทุกเทศกาลอ่ะ เออ เนาะ เออ เดี๋ยวคริสต์มาสก็จะมีอารมณ์อารมณ์ประมาณนี้อีกนะฮะ แต่ว่าพอเปิดไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้ออกมาเป็นอ่ากล่องของขวัญนะฮะคุณผู้ชม ให้เคารพและรักทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังถูกกลืนกินกันใหญ่หลวงเลยทีเดียวนะฮะกำลังโกงกินประเทศกัน <laughs> ไม่ใช่ ใจเย็นนะใจเย็น โอเค อุ้ยบ้านหลังนี้ มีให้รับประทานเต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็คือจบวันนี้ไปนะฮะ ก็คือฟันผุบอกได้เลยนะคุณผู้ชม ดูไปนี่ก็ระวังฟันผุไปด้วยนะฮะอ่าดูยาวๆไปเนี่ยอาจจะฟันผุกันได้นะฮะ อ่ะ โอเค มีแอบทรงแอบซ่อนอะไรด้วยเนี่ยฮะ อ่า โอเค ข้ามบ้านกันเลยทีเดียวนะฮะ กระโดดข้ามบ้านกันแบบนี้เลยเหรอ อันนี้อะไรโอ้ย โว้ว เป็นสถานที่ลับนะฮะ แล้วทำไมเราวิ่งอย่างนี้เนี่ยงะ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  เราวิ่งอะไรของเราเนี่ยฮะ ในนี้มีอะไรอีกไหมโอ้ มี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 เราพลาดไปได้อย่างไร โอ้ มีอีก มีอีก เลิศเลย ถ้าอันนี้เป็นฐานทัพลับนี่จะดีมาก แต่เผอิญว่าดูท่าทางแล้วดูทรงจะไม่ใช่ฐานทัพลับสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีทางเข้าทางออกอยู่เนาะ น่าเสียดายที่ไม่ใช่ฐานทัพลับอะเราก็อุตส่าห์ดีใจอะโถ แต่ก็โอเค อันนี้ก็เป็นโบสถ์นั่นเองนะฮะ อ่า เป็น church เนาะ โบสถ์คริสต์นะฮะ อ่า ที่ไม่ใช่โบสถ์พุทธนะฮะว้ายตกใจ Grim Reaper is not your time yet ตกใจหมดเลย Grim Reaper Grim ก็คืออะไรนะ พวกยมทูตความเชื่อทางฝั่งศาสนาคริสต์อะเนาะ เออ นั่นแหละนะฮะ Grim Reaper งงเลยตกใจ ตัวอะไรหรือนี่ ว้าย <laughs> แล้วจะกรี๊ดทำมะเขือเทศอะไรแมวเหมียวนะฮะ อ่ะ โอเค อึบชึบ อ่า เพื่อ candy อันนี้อันเดียวนะจ๊ะ แล้วอันนี้มันต้องเท่าไหร่อ่ะ เราเราได้สิบเก้า candy แล้วนะฮะคุณผู้ชม ว้าว นี่เราว้ามาที่ไหนกันเนี่ย <laughs> ใต้ดินที่ไหนอีกไม่ทราบฮะ มีหลายใต้ดินเหลือเกินนะเราอ่ะฮะ Random อ๋อ เป็น random location โอโอเค ก็คือไม่มีใครรู้นะฮะว่าจะมาโผล่ที่ไหนอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ตรงนี้ดูท่าทางดูทรงแล้วน่าจะมีคนมาเก็บไปหมดแล้วนะฮะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะฮะ แต่รู้สึกว่าบ้านนี้ก็คือบ้านที่เราเข้ามาชิมิ และเรายังเก็บไม่ครบชิมิ เชเม เวลาจะหมดแล้วเชเม เชเม ฮัลโหล เก็บ candy ฉันจะเก็บ candy can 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 โอบ้านหลังนี้มีคนเอาไปหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็คือประตูมันเปิดทิ้งไว้อย่างนี้ชัดเจนนะฮะ แจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยทีเดียวนะฮะ บ้านหลังนี้ใช่ไหมชิมิชิมิล่ะ อ่าฮะอ่าฮะอยู่แถวนี้แหละ คิดว่านะ ใช่ปะ ไม่มี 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 ตายละ ตายละ ตาย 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 ไม่นะฉันจะแพ้งั้นเหรอ ไม่นะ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  เอ็กคงเอ็กโคไปอีก โอเค แถวนี้ไม่มีเลย ไม้แม่ไม้แม่ หมดเวลานะฮะ โอ้ยน่าเสียดายเราหาไม่เจอ อ่ะ ปะโถปะถังกระมังตั้งเด เย่ จบเกมไป ไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ที่หนึ่งที่สองหรือที่สามแต่อย่างใด เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ โอ้เจอแล้ว ไม่ทัน นาจา โอเคนะฮะ ก็ให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะฮะ อ่า คุณผู้ชม และในที่สุด Dropper เขาก็เป็น full release สักที <laughs> หลังจากที่แบบ เอ้ย ดูใหม่ขึ้นเยอะเลย หลังจากที่แบบเป็นอะไรก็ไม่รู้มาตั้งนานนะฮะเขาเรียกอะไรเป็น เอ่อ prototype มาตั้งนานนะ ก็คืออารมณ์ว่าแบบ ตัวทดสอบอะไรอย่างงี้นะฮะ เป็นมาตั้งนานนะ ในที่สุดก็ เป็นเวอร์ชันเต็มแล้ว อ่า โอเค ใช้ได้นะฮะ <laughs> แต่ก็รู้มาดูกันว่านะว่า ถึงแม้จะเป็นตัวตัวเต็มแล้วนะโอ้ยล่วงเลยนะจะเป็นตัวเต็มแล้วนะ มันจะต่างจากเดิมแค่ไหน มันจะดีกว่าเดิมหรือเปล่า หรือก็เหมือนเดิม จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราติดตามชมกันได้ในตอนหน้าสำหรับตอนนี้ลาไปเอาไม่ใช่ อ่ะ มาเรียบร้อยนะฮะ โอเค มันก็เหมือนเดิมปะ ต่างจากเดิมไหม ไม่ต่างเนาะคุณผู้ชม คิดว่ามันเหมือนเดิมไหมน่าจะเหมือนเดิมนะฮะ ระบบก็น่าจะ หอยหอยเหมือนเดิมนะฮะ อะไรคือหอยหอยนะฮะ ไม่รู้เหมือนกัน คือคือที่แอนิเมชันไม่เลื่อนเพราะอะไรนะ เพราะว่าเราปิดเพื่อที่จะ เอ่อเอ่อทำ screenshot นะฮะ แล้วก็ลืมเปิดแอนิเมชันคืนนะฮะ ดังนั้นเราก็จะสังเกตได้ว่าทำไมแอนิเมชันไม่ขยับมันเองนะฮะ <laughs> ลืม โอเคปะเอ่ออ๋อบรูบราบรุชอับราคราอับราครัม อับราคาราบา อับแอดคาราบาวไม่ใช่ อันนั้นนักร้องอะ แอดคาราบาวแอดคาราบาวคาราเบลคาราเบล พูดอะไรเนี่ยฮะ คาราเบลคาราเบลคาราเบล เอ็มคาราเบลก็ไปเลยทีเดียวนะฮะ เออมันมีตาหนึ่งนะฮะ ที่ตอนนั้นเราไลฟ์กันในเอ่อ hardcore hardcore นะฮะ ที่ ฮะ อ๋อ map เสร็จแล้วเหรอ รีบรอพี่ คุณพี่ โอเคนะฮะ มันมีครั้งหนึ่งนะ มันเป็นด่านอะไรไม่รู้นะฮะ ด่านจบอะนะที่เราเล่นใน hardcore นะครับ ปรากฏว่า โอ้ อันนี้ด่านใหม่เนาะ เพนเตเอา <laughs> กระโดดข้าม ยังไง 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 ยังไงอะยังไง ยังไง มันต้องยังไงล่ะฮะ มันต้องยังไงล่ะฮะ มันต้องไง เอ้ย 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 โอ้โห ยากนะ ยากอยู่นะ เป็น เป็นด่านที่ยากเลยนะฮะ เป็นด่านใหม่ที่ยากพอตัวเลยทีเดียวนะฮะ ก็สมกับเป็นเวอร์ชัน Full Release นะ ก็มีอะไรใหม่ให้เล่นกันบ้างนะฮะ ทุกทีก็จะแบบเดิมๆอะไรอย่างงี้เนาะ ดูถูกเขาไปเองนะฮะ แล้วสุดท้ายตัวเองก็ไม่ไล่นะฮะ มาลามาลาเลยนะฮะ ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ โอ้พระเจ้าจอช จอช มันจอดมากเลยนะจอช โอ้พระเจ้า ชิบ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 โอ้โห ยากนะ skip เลย skip <laughs> ด้วยความรวดเร็วโอ้ยอันนี้ยากกว่าอีก โอ้ตายตายตายไม่จบแน่นอนนะครับ บอกเลยเกมนี้ตานี้ไม่จบเพราะว่าอันนี้ยากจริงไม่เคยผ่านเลยนะอันเนี้ยมันยากมากนะฮะบอกเลยต้องใช้แบบดวงแล้วก็จิตใจอันแน่วแน่อย่างสูงเลยทีเดียวนะ จริงๆแล้วจิตใจไม่มีผลเลยนะ ก็คือใช้ดวงล้วนๆนะ ไม่มีอะไรผสมเลยทีเดียวนะฮะเขาเรียกว่าเป็นสารบริสุทธิ์อ่านะฮะอ่าอย่างอ่าอะไรนะ เป็นอะตอมเดียวๆเลยทีเดียวนะฮะ อ่าโอเคมีอีก นะไม่ใช่แบบไม่ใช่โซเดียมคลอไรด์ไม่ใช่สารผสมอะไรเลยนะฮะ ไม่เกี่ยวข้องนะ อันนี้ยากจริงยอมรับนะฮะแต่ว่าคนที่ทำได้นี่คือแบบ เก่ง จริงๆยอมรับเลยว่าเก่ง นะ คุณผู้ชม Murder Mystery เขาบอกว่า Dark Fall Revamped คืออะไร คือเขาบอกว่าด่านเอ่ออะไรนะ Dark Fall นะฮะได้ทำการปรับปรุงขึ้นมาใหม่ แล้วปัญหาก็คือด่าน Dark Fall คือด่านอะไร <laughs> ปัญหาคือ Dark Fall คือด่านอะไรเหรอพี่ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้แล้ว ใครจะไปจำได้ เออ ใครจำได้ฮะ พูดมา พูดมา ใครจำได้บ้าง ฮะ พูดเซ่พูด อะไรเนี่ยทะเลาะกับใครทะเลาะกับตัวเอง เออ เลิศมาก โอเค อ่ะ มา อ้าวอยู่ดี เดี๋ยวมา เดี๋ยวหาย เดี๋ยวมา เดี๋ยวหาย เออ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายนะชีวิต ชีวิตคนเรามันก็อย่างนี้นะคุณผู้ชม ไม่มีใครดี ไม่มีใครร้าย ไปเสมอหรอกนะ พระพุทธเจ้าค่ะ เอาไม่ใช่ <laughs> โอเค อ่ะ teleporter อ่ะ warp warp มาถึงนี่ไม่ใช่ตายนะเฮ้ย ถ้า warp มาแล้วตายนี่ฉันจะร้องไห้ให้ฟัง คอยดู สุดสุดท้ายก็ไม่ร้องไห้นะฮะ ปิดคลิปเลย <laughs> ใจเย็น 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 โอ้ ตายกันแบบ โอ้ นี่มันใกล้ๆหลุมศพกันเลยนี่นะ หลุมศพ โอ้ โอ้โห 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 เกมจบเร็วมากเลยทีเดียวนะฮะ เออ แต่ก็เกมยังแหลกเหมือนเดิมเลยเนาะ อืม ทำไมเกมมันแหลกจังนะฮะ แต่ว่าจบอย่างรวดเร็วทันใจนะฮะ แบบ ไม่ต้องรออะไรเลยนะฮะ แล้วคือเองก็บอกว่าด่าน Dark Fall เอง revamp ล่ะ แล้วทำไมเองไม่หยิบให้มาเล่นล่ะฮะ ฮะ ก็ด่านเองเองบอกว่ามันแก้ไขก็เอามาให้เล่นสิก็อยากเห็นของใหม่มันเป็นจังไรจังไซแน่จังไซแน่จะไหมทำไมทำไม ถึงถึงถึงทำทำทำอย่างนี้นี้นี้ แล้วจะเอ็กโคทำไมไม่ไม่ เอ็กโคอะไรก็ไม่รู้เออนะฮะมาตกอยู่ในขยะนะฮะเราเป็นขยะไปซะแล้วนะฮะ เออ เราเป็นขยะสังคมนี่หรอไม่ใช่ใจเย็นแหมอย่าเพิ่งว่าตัวเองอย่างนั้นสินี่ละ ครับ ครับ ครับโอ้โหดูมันทำกับฉัน ได้ เหนื่อยไหม ถามว่าเหนื่อยไหมนะเหรอ แน่นอนว่าเหนื่อย มากถึงมากที่สุดนะในการ entertain คุณผู้ชมนะฮะ แล้วถามว่าใครขอไม่รู้ ทำเป็นงั้นแหละ เออ เออ นับวันนับวันยิ่งแปลกขึ้นทุกวันนะฮะ จังหวะนี้ เมื่อไหร่มันจะมีแบบด่านใหม่มาให้เราแบบเซอร์ไพรส์กันบ้างนะฮะ เบื่อแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมก็เบื่อแล้วนะฮะสำหรับแบบ ด่านเดิมๆที่มันเอามาให้เราเล่น มันก็มีแต่เดิมๆ มันไม่มีอะไรต่างเลย ทำไมอะทีมพัฒนาเขาเลิกผลิต map กันแล้วหรอหรือยังไรนะฮะก็คือ Hypixel ก็คือหากินด้วย map เก่าๆแบบนี้มานานหลายปีแล้วทีเดียวเลยนะเจ้านี่มันทองชัด อย่านะ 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 ร่วงนะฮะ ไม่ได้ตั้งใจร่วงนะแต่ร่วงจริงร่วงจังนะฮะ เออโอ้ โอ้ my god โอ้ my goodness นี่มันเกิดอะไรกันขึ้น ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างรวดเร็วมา โอ้ มี murder ปรากฏตะกายแล้วนะฮะ ชื่ออะไรเนี่ย มันลี่นะฮะ น่าจะจ่ายแบบรายเดือนเนาะอ๋อ เอฟ ไฟว์ นะฮะ มันลี่ก็คือ บอกว่าดูหน้าชมหน้าคนจ่ายรายเดือนซะ โดยการกด เอฟ ไฟว์ นะฮะโอเค ชืบอ่าฮะ เอ เราซ่อนตรงไหนมันจะเนียนเนียนดีอะคุณผู้ชม ก็ได้อยู่เนาะ ก็ได้อยู่ เนี่ยซ่อนอย่างงี้ เออ เวลามันยิงขึ้นมาก็คือไม่โดนหรอกมั้ง เออ เออเอาแคนกาย murder โอ้ ถ้าเราเจอฆาตกรก็คือมันลี่อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ ก็คือเขาจะเป็นตัวสี cyan นะฮะ สีออกอะไรอะเขียวผสมน้ำเงิน ออกโทนประมาณนั้นนะฮะ เจอคนนั้นก็ให้วิ่งหนีนะฮะ แต่ก็วิ่งไม่ทันเพราะเขาก็จะปาดาบมาใส่เราอีกทีหนึ่ง เลิศแหม เลิศมากนะฮะส่วน Jester เราก็ยังว่างเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือสะสมเงินมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละนะฮะ แต่ก็ไม่เอามาใช้สักทีเนาะ เออ เพื่ออะไร ชะอุ๋ยชะอุ๋ยทำไมอยู่ดี เกมเปลี่ยนไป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  เกมเปลี่ยนไปได้อย่างไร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  ก็คือเพิ่งเปลี่ยนเอ่อ texture pack เรียกเก่าๆอีกเนาะ มันก็ทำให้แบบเราดูมีอายุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราเพิ่งเปลี่ยน resource pack กันมา เออ อ่ะ โอเคนะฮะ ถามว่าเปลี่ยนเพื่อมะเขือเทศอะไรนะฮะ ก็ ไม่ทราบเช่นกันนะฮะ <laughs> เปลี่ยนเพื่ออะไรไม่ทราบเช่นกันนะเพื่อความสวยงามเงี้ยเหรอเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เอาแล้วทำทำไมเนี่ยเอาโอเค อ่ะฆาตกรโดนฆ่าตุยไปแล้วนะฮะอ่ะเราเกาะกลุ่มกันไว้นะฮะ ฉันคือฆาตกรเอง เย้ ปรากฏโดนยิงทำไงเนี่ย ตายพอดีนะฮะ จบเกม over เราอยากออกไปข้างนอกมากเลยอะ How to get out of here อยากได้ Ender Pearl เนาะ อยากรู้ว่ามันมี Ender Pearl มันจะสามารถแบบวาร์ปออกไปได้หรือเปล่า เอ้ย ถ้ามันวาร์ปออกไปได้ก็ก็ฮาเลยดิ เออ นะ เราก็จะแบบออกไปท่องโลกกว้างกันอะไรอย่างงี้นะฮะ เบื่อแล้วไอ้โลกแคบๆนี้นะฮะ แคบหมูนะฮะ เอาละ เอาละ ฆาตกร เธอต้องโผล่ตัวออกมาแล้วนะ เย้ย พูดปุ๊บก็โผล่มาเลยอะ แหม อันนี้เหมือนคุกกี้รันเลยเนาะ เออ โอ้ my god ทำไมธนู ธนู ทำไมเธอถึง ไอหมอนี่มันรอดได้ไงเนี่ย ไอหมอนี่มันรอดได้ไงอ่ะ เกินไปนะบางที นี่คืออะไรเอ่ย play experience ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเก็บ experience ไปเพื่ออะไรนะฮะ คือเก็บแล้วได้อะไรอ่ะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ นึกออกไหมเราก็ไม่รู้อะว่ามันทำไปทำไมอ่ะ แล้วเลเวลมันดูยังไงก็ไม่รู้อะ อันนี้อันนี้ภาษาอะไรลืมเปลี่ยนภาษาหรือเปล่าเพ่พี่เป็นคนไทยลืมเปลี่ยนภาษาหรือเปล่า <laughs> คนไทยจะเจอปัญหานี้บ่อยนะ คือการพิมพ์ออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะเราก็จะงงว่าพิมพ์อะไรอะ <laughs> ก็คือ โอเค ก็คือลืมเปลี่ยนภาษา โอเควะ เออ แบบ สวัสดีอะไรอย่างเงี้ยมันออกประมาณนี้เนาะ <laughs> อะไรนะ เออเออ อันนี้รู้นะว่าแปลว่าอะไรนะ โอเค เอออะไรเนี่ยเล่นอะไรของเราเนี่ย เล่นอะไร กาวๆเมาๆนะฮะ ดมไปเยอะนิดนึง <laughs> เออ นะ รู้สึกวันนี้ให้จะดมไปเยอะหน่อย อะไรของเราเนี่ย พูดอะไรเนี่ย ว้าย พูดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ฆาตกรอีกคนนึงช่วยฆ่าหน่อยเร็ว เร็วเข้าลูก เร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว เอาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว เอาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว เอาเร็ว เอาเร็วเร็ว โอ้ย แล้วทำไมสลับ ดาบไม่ทันเนี่ย ไม่เรียกว่าดาบ เรียกว่ากิ่งไม้นะฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย ทำไมรู้สึกว่าตอนนี้กำลังตื่นเต้นนะฮะ ตอนนี้ก็คือไม่มีสมาธิจะพูดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะมันตื่นเต้นมากว่าจะโดนจับได้หรือไม่หรืออย่างไรนะ เดี๋ยวเราติดตามชมกันได้นะในสภาพก็คือไม่น่าชนะนะฮะ น่าจะโดนจับได้ก่อนเนาะ ดูจากสภาพทรงละก็เดิมๆนะฮะ เซมๆเดิมๆนะฮะ มันก็สไตล์เดิมๆอะ เคยชนะบ้างหรือเปล่า <laughs> ทำไมตัดพ้อตัวเองอย่างนั้นล่ะ ฮะฮะ ถามไปก็ไม่มีใครตอบหรอก โอ้ มันยิงมาจากทางไหน มันยิงมาจากทางไหน ข้างหลังเหรอ ทางไหน ข้างหลังจริงด้วยนะฮะ โอ้โห นี่มันลอบยิงตูดเรานะฮะ โอ้โห ตูดนี่แบบปักหนามเลยทีเดียวนะฮะ ตูดมีหางนะฮะ มนุษย์ใครบอกมนุษย์ไม่มีหางนะฮะ นี่ไงเดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ ตูดเรามีหางนะฮะ เพราะอะไรโดนยิงที่ตูดนะฮะ โอ้ย พูดแล้วก็ตลกอ่ะ มัน ตลกเกินไปนะบางที แล้วเราก็เล่นแมปเดิมๆแบบนี้อีกแล้วนะ มาเกิดในคอกม้านะฮะ อารมณ์แบบเขาเรียกนะฮะคุณผู้ชม เอ่อ อะไรนะ สไตล์สมัยนี้ก็คือต้องแบบอนิเมะใช่ปะ แล้วอนิเมะส่วนใหญ่สไตล์นี้เป็นอะไรนะฮะ ก็คือเป็นสไตล์อิเซไกนะ โอ้โห รู้เยอะเนาะ อิเซไกก็คืออะไรนะ ต่างโลกอะไรอย่างงี้นะฮะ ต่างดาว ต่างมนุษย์ ต่างนานานะฮะ ทำไมคนนั้นน่ากลัวจัง <laughs> มันวิ่งไล่ตามมา มันน่ากลัวนะ เออ น่ากลัวนะเธอ อย่าเลยนะ มันก็จะแบบอารมณ์แบบ เริ่มต้นเกิดในคอก ในคุก ในอะไรอย่างเงี้ย มันต้องเกิดแบบต่ำๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เป็น low class นะฮะ ก่อนที่พระเอกนางเอกเนี่ยนะฮะ จะไต่เต้าตัวเองขึ้นมาเป็น first class ได้อะไรอย่างเงี้ย step concept เราก็คล้ายๆกันนะฮะ คล้ายเหรอ เราเอาเขาไปเปรียบเทียบเนี่ยนะ โอ้โห ช่างกล้าเหลือเกิน โอเค กล้าไหม มั่นหน้านะว้า เกือบแล้วไหมล่ะว้า ไม่ตกก็โดนฆ่า ขอบคุณพระเจ้า คุณผู้ชมที่เคารพและรักทุกท่านนะ จู่ๆเราก็มาโผล่อยู่ในที่แห่งนี้อีก แล้วครับท่าน เฮ้ย ทำไมทุกคนมีหมวก Halloween กันนะ ทำไมเราไม่มีอะฮะ ทำไมเราเป็นหัวโล้นๆแบบเนี้ย อย่านะ อย่านะ เมื่อกี้ฉันเห็นมันทำอะไรสักอย่างบางอย่างอยู่ที่มือมัน อย่านะ อย่านะ ฉันเจอมันแล้ว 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 หนีสิครับรออะไร ฮ่าฮ่าฉันมาแล้ว ฮ่าฮ่า หลบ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  เมื่อกี้เจอมันเต็มเต็มเลย โอ้โห แต่น่าจะเป็นตัวที่ถือดาบเมื่อสักครู่นี้นะคุณผู้ชม เพราะว่า แหมถือขนาดนั้นทุกคนต้องเห็นต้องฆ่าแล้วไหมจังหวะนี้นะฮะ แต่คนนี้น่าจะเป็นคนดี เพราะว่าเขากำลังพยายามจะฆ่าเรานะฮะ ด้วย snowball นะฮะ เพราะว่าเป็นฆาตกรก็คงจะถือดาบไปแล้ว ยิ่งอยู่ในที่ลับที่เปลี่ยวด้วยนะ ก็คงจะฆ่าเราไปแล้ว นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่คุณผู้ชมนะฮะ อย่าไปที่ เอ่อเขาเรียกนะ อ้าย อย่าไปที่ เออเขาเรียกนะ อับโคจรนะฮะ อย่าไปที่มืดๆ ที่เดียวๆ เปล่าเปลี่ยวคนเดียว เพราะว่ามันอันตรายนะฮะ เออ มันอันตรายเนาะ ก็จะเจอเรื่องแบบนี้ได้นะฮะ คือถ้าเป็นคนไม่ดีเนี่ยก็อาจจะฆ่าเราไปแล้วก็ได้ เข้าใจไหมดังนั้นแล้ว อย่าไปที่เปล่าเปลี่ยวคนเดียวนะฮะ แบบ เออ ที่มืดๆกลางคืนกลางคืนอะไรเงี้ย อย่าไปคนเดียวนะอันตรายเนาะ มันก็อาจจะเจอฆาตกรรมฆาตกรแบบนี้ได้นั่นเองนะฮะ เออ แล้วฉันพูดอะไรเนี่ย พูดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ สาธยายได้ประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> Tower Fall อีกแล้วเหรอเพ่ เดี๋ยวนี้นี่ Hypixel ชอบเอาด่านซ้ำๆมาให้เล่นเนาะ เบื่อด่าน Tower Fall เหลือเกิน เบื่อเหลือเกิน ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่อาจจะเป็นได้อีกต่อไปอ๋อ มีศพเหมือนกันเหรอนี่ เธอก็ไม่อยากเล่นใช่ไหมล่ะ โอ้ขาวจั๊วเลย เออ มันต้องอย่างนี้สิ เออ มันต้องเป็นด่าน Dark Fall มันต้องเป็นด่านใหม่นะฮะ เออ แล้วถามว่าทำไมภาพแปลกไปอีกแล้วนะ ไอ้นี่ก็ขยันเปลี่ยน resource pack จังเลยเนาะ เออ แล้ว แล้วมัน revamp ตรงไหนไม่ทราบนะฮะ เดี๋ยวนะ มันต่างจากเดิมอย่างไร แล้วฉันก็คือดู Refresh Pack อันนี้ก็คือปวดหัวเหลือเกินนะฮะ เมาหัว ดูไม่รู้เรื่อง โอเคปะ เออ ขอถอดแป๊บหนึ่ง โอเคไหม อ่า เฮ้ย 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 มีประตู portal ด้วยเหรอเนี่ยไปไหนอะ ไปไหนอะ โอ้ มีการแบบวงแบบวาร์ปได้ด้วย เอ้ย เออ มันต้องอย่างงี้สิ มันต้องเป็นด่านแบบ revamp อะ เออ มันต้องแบบ มันความเปลี่ยนแปลง อุ้ม อืม <laughs> ฉันพูดประโยคนี้มากี่รอบแล้ว in fact นะฮะ เออ พูดซ้ำรอบที่ N นะฮะ เอ้ย มีความแบบใหม่ค่อยยังชั่วได้เล่นของใหม่ ดีจุยนะฮะ ก็ยังเป็น Mystery Potion คล้ายๆกับอันนี้เลยด่านห้องสมุดนะฮะ อ่า โดนฆ่าแล้วเหรอ เอ้ย แบบตื่นเต้นอะของใหม่อะ เฮ้ย แล้วฉันจะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นเนี่ย เออ เป็นไรนักหนานะฮะ โอเค อ่า โอ้ Oh my god สถานที่อับโคจรนะฮะ อย่ามาที่นี่คนเดียวนะฮะ เพราะว่าเราอาจจะโดน แต่ว่าสุสานยังคงเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะก็คือพวกตึกราบ้านช่องอะไรต่างๆนั่นเองนะฮะ โอ้โห ขยับเก้าอี้ทีมีเสียงกรอกแกรกกันเลยทีเดียวนะฮะ น่ากลัวกว่าเกมก็คือเสียงเก้าอี้ขยับนั่นแหละนะฮะ เออ อ่า สุ่ม Mystery Potion มาสักอันดิ มันใช้ไงเนี่ย อ่า โอเค ได้ยาอะไรมาก็ไม่รู้ อ่ะ ลองกินเข้าไป ขอบคุณพระเจ้าทรงอวยพรนะจ๊ะ มืด มองไม่เห็น โอเค โอ้ มีตัวอะไรวิ่งผ่านพอดีเลยนะฮะ น่ากลัวมาก โอเค ตึ๊บตึ๊บอ่ะ ไหนดูซิมีอะไรให้เราทำบ้างใน map ใหม่นี้นะฮะ map ใหม่นี้ เริ่มพูดไม่เป็นภาษาคนนะฮะ โอ้โห มีความแบบ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงนะฉันเริ่มปวดหัวแล้วเนี่ย คือคุณผู้ชมอาจจะปวดหัวเล็กน้อยนะไม่เล็กน้อยก็เยอะอยู่ กับการขยับ อย่างหมุนไปหมุนมาของเราเนี่ยแหละนะฮะ หมุนเยอะเหลือเกินนะฮะ เอ้ยปวดหัวเมาหัวกันเลยทีเดียวเนาะ เออ อ่ะ โอเค ก็ไม่มีอะไร <laughs> มีแค่ประตู portal <laughs> นั่นก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่มีอะไรใหม่เลยว่าง่ายๆ <laughs> เดี๋ยวนี้ Herobrine นี่ แปลงเพศด้วยเหรอ <laughs> Herobrine แปลงเพศนะคุณผู้ชม โอเค <laughs> เออ ได้ได้เออเอออ้าวอ่ะฮะ Herobrine สองตัวเลยเหรอ ใจเย็น แค่นี้ก็น่ากลัวพอแล้วนึกออกไหม โอเคนะฮะ และทั้งหมดก็คือมินิเกมกันในเช้านี้นั่นเองนะ ก็เรียกว่าน่าจะเป็นคลิปส่งท้ายเทศกาลวัน Halloween กันแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมินิเกม อี พี หน้าเนี่ยนะ ก็ตั้งใจว่าจะไปเล่นเอ่อ map ผจญภัย อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนแนวกันบ้างจากที่เราเจอมินิเกมกันแบบ โอ้โห หนาแน่นตารางคิวกันเลยทีเดียวนะฮะ อัดแน่นทุกเดือนเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนบรรยากาศไปเล่น map ผจญภัยกันบ้าง เดี๋ยวจะเป็น map ผจญภัยอะไรนะฮะ ติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้า และมันก็คือมินิเกมกันในเช้านี้นั่นเองนะฮะ แล้วเดี๋ยวพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับเช้าวันนี้ Have a nice day สวัสดีครับ